สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายวิชาคอมพิวเตอร์พื้นฐาน 2 นะครับ ตัวนี้จะเป็นวิดีโอสอนสำหรับการทำงานที่2นะครับในรายวิชานี้นะครับ หรือบทเรียนที่2นะครับ โดยนะครับงานนี้ก็จะเป็นการสร้างรูปร่างรูปทรงต่างๆ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ในการเคลื่อนไหวของรูปทรงนั้นๆนะครับ เราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเลือกนะครับนี่เลยโปรแกรม PowerPoint ของเรานะครับ สีส้มตัว P เนาะเปิดขึ้นมานะครับ จากนั้นจำได้ไหมเอ่ยทำไงนะครับ งานนำเสนอเปล่าเนาะเปิดขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่ามีกรอบ 2 กรอบขึ้นมาจะเป็นค่าเริ่มต้นของโปรแกรมนะครับ วิธีการที่เราจะลบทำไงครับ เอาเมาส์ไปวางที่ บนซ้ายนะครับที่ว่างๆเนาะคลิกค้างไว้เหมือนกับการคลุมตัวอักษรเลยครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็คลุมรากขึ้นมานะฮะ จากนั้นกด ลบ backspace ปุ่ม backspace ที่คีย์บอร์ดของเราได้เลยนะครับ หรือคลิกขวา เป็นการ ตัดข้อความนะฮะ ซึ่งถ้าเราคลิกขวานะครับ เราต้อง เลือก ให้เป็นขึ้นแบบนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ แต่วิธีการง่ายๆเนาะ คลุมทั้งหมดแล้วก็กดปุ่ม backspace ที่คีย์บอร์ดนะครับ ในส่วนของการทำรูปร่างรูปทรงนะครับ ถ้าเราอยู่ที่หน้าแรกนะครับ ตรงข้างๆกับ ปุ่มกล่องข้อความหรือ text box นะครับ ก็จะมีรูปร่างรูปทรงมาประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดปุ่มเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีรูปร่างรูปทรงเยอะเลยนะครับ ทีนี้ผมเอารูปทรงตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดวาดไปเลยเห็นไหม รูปภาพก็จะเบี้ยวนิดนึงนะเบี้ยวเลยนะฮะไม่นิด นะครับ ถ้าเรากดทำผิดทำไงครับ นี่กดปุ่มย้อนกลับนะครับ วิธีการที่จะให้รูปร่างรูปทรงไม่เบี้ยวนะครับ ให้เรากดปุ่มชิปที่คีย์บอร์ดนะครับค้างไว้นะครับ แล้วก็วาดเห็นไหมจะเห็นว่า ทุกทรงเลยจะเท่ากันหมดนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราอยู่หน้าว่างๆ เราอยากเปลี่ยนสีนะครับ ให้เรามากดที่รูปร่างก่อนนะครับ จากนั้นคลิกเมนูรูปแบบรูปร่างนะครับ ก็จะมีสีให้เราเลือกนะครับ เราดูดีๆนะ มันจะมีสี 2 แบบนะครับ ก็คือสีเติมรูปร่างนะครับ เส้นกรอบพวกนี้นะครับ แล้วก็สีเติมพวกข้อความนะครับ ให้เราเลือกสีเติมรูปร่างนะครับ เราเลือกได้เลยว่าเราจะใช้สีอะไรนะครับ หรือเราจะ เลือกแม่แบบแบบนี้ก็ได้นะนี่ผมเลือกแม่แบบก็แล้วกันนะครับ มีความสวยงามนะครับ ซึ่งอีกวิธีหนึ่งในการสร้างรูปทรงของเรานะครับ ก็คือมาที่ แทรกนะครับ จากนั้นเลือก รูปร่างตัวนี้ก็ได้ จะเป็นที่เดิมที่ เมื่อเราใช้เบื้องต้นเนาะหรือจะเป็นไอคอนนะครับนี่ตัวไอคอนตัวนี้นะครับ ก็จะมีรูปร่างรูปทรงเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ทีนี้ผมขอเลือกรูปผีเสื้อก็แล้วกันนะครับ ติ๊กปุ๊บแล้วก็ให้เรากดแทรกนะครับ รูปร่างไอคอนก็จะมานะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ รูปแบบกราฟิกนะครับ เราเพิ่มสีได้เนาะนะผม ผีเสื้อสีอะไรดีครับ สีส้ม สีเขียว เห็นไหมเรียบร้อยเลยเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราอยากเพิ่มการเคลื่อนไหวของไอคอนทำยังไงนะครับ ให้เราคลิกที่ รูปร่างที่เราต้องการจะทำให้เคลื่อนไหวเนาะจากนั้นไปที่เมนูด้านบนนะครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับเราจะเลื่อนเข้าเราเลื่อนสักอันหนึ่งสิเห็นไหม ดวงอาทิตย์ก็จะลอยเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมขอเต็มจอให้พวกเราดูนะฮะ นี่ดวงอาทิตย์ลอยเข้ามาแล้ว หรือจะเป็นลอยเข้านะนี่ <laughs> ลอยจากด้านล่าง หรือจะปรากฏนะตัวนี้ หรือจะเป็นคลี่แบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับเอฟเฟกต์พวกนี้ก็จะมีเยอะเลยนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ นี่ ดวงอาทิตย์ปั่นนะครับ ผีเสื้อก็เหมือนกันนะครับ เราเลือกได้เลยเนาะเราอยากทำเป็นแบบไหนนะฮะ นี่ ผีเสื้อตัวใหญ่นะครับ นี่ ทีนี้เราเพิ่มแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูหน่อยว่ามันมีเมนูเสริมอะไรไหมนะครับ ก็คือเมนูด้านนี้นะครับ เมื่อคลิกนะตอนนี้ผมอยู่ที่ผีเสื้อนะครับ เมื่อคลิกหรือเปล่า พร้อมก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นการเล่นเลย ตัวนี้เป็นระยะเวลาในการแสดงนะครับ ส่วน ดวงอาทิตย์เหมือนกันนะครับ เมื่อคลิกไหมพร้อมก่อนหน้านี้หมดนะครับ ทีนี้เรามาลองแสดงดูนะครับ วิธีการแสดงนะครับ ปุ่มขวาล่างตอนนี้เนาะ การนำเสนอสไลด์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะแสดงเป็นแบบไหนนะครับ นี่เราก็จะได้เห็นแอนิเมชันต่างๆนะครับ ของรูปร่างรูปทรงของเรานะครับ วิธีการออกนะครับ คลิกซ้ายเนาะนิ้วกลาง คลิกที่เมาส์นะครับ จากนั้นกดสิ้นสุดการนำเสนอได้เลย เราจะเห็นได้ว่าถ้าเวลาสั้นเกินไปนะครับ เราอยากเพิ่มทำไงนะครับ ขั้นแรกคลิกที่ รูปร่างรูปทรงของเราก่อนนะครับ จากนั้นเลือกเวลานะฮะตอนนี้เป็น2วิเราก็เพิ่มมาได้เลยผมเลือกเป็น 8 วินะครับ ตัวผีเสื้อเหมือนกันนะครับ เลือกเป็น 8 วิเลยนะฮะ ทีนี้กดนำเสนอครับ นี่ ดวงอาทิตย์ก็จะช้านิดนึงนะครับ ผีเสื้อก็จะค่อยๆขึ้นมาช้าๆนะครับ ครบ 8 วิก็จะแสดงเต็มหน้าจอประมาณนี้นะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถดีไซน์ต่างๆได้เลยนะครับ ดีไซน์ต่างๆได้เลย สุดท้ายนี้เราอย่าลืมนะครับ ไปที่เมนูหน้าแรกเนาะ แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลเลขที่เราด้วยคำสั่งกล่องข้อความหรือ text box นะครับ วางด้านล่างเนาะ ใส่ชื่อว่าอะไรนะครับ เลขที่เท่าไหร่นะครับ ห้องอะไรนะครับ ชั้นอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้และที่สำคัญนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ให้ดูสวยงามนะครับ วิธีการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกตัวสุดท้ายจากนั้นคลิกซ้ายก็คือนิ้วชี้เนาะค้างไว้แล้วก็ลากคลุมนะครับ เลือกตัวอักษรให้สวยงามนะครับ อาจจะเป็นอักษรนิ้วก็ได้ นะครับ ขนาดที่พอเหมาะพอสมควรนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การบันทึกไฟล์เราทำไงเอ่ยนะครับ ให้เราไปที่เมนูด้านบนครับ เมนูไฟล์นะครับ จากนั้นเลือก บันทึกเป็นนะครับ จากนั้นทำไงต่อครับ เรียกดูนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะวางไว้ที่ไหนนะครับ นี่ของผมก็จะมี C D นะครับ ของโรงเรียนเรานะครับ ก็จะเป็น Data E เนาะตัวนี้เป็น Data D นะครับ เราก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ เลือกปุ๊บนะครับ จากนั้น เปลี่ยนชื่อนะครับ ในการตั้งชื่องานของเรานะครับ เราจะตั้งแบบนี้นะครับ งานจากนั้นงานที่ไหนถ้างานที่ 1 ตัวนี้งานที่2นะครับ ให้ใส่งาน 2 แล้วก็เครื่องหมายลบตามด้วยเลขที่ของเรานะครับ จากนั้นกดบันทึกได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือก location หรือตำแหน่งที่ต้องการบันทึกนะครับ จากนั้นตั้งชื่อไฟล์ว่างานที่เท่าไหร่ ตามด้วยเครื่องหมายลบ แล้วก็ตามด้วยเลขที่ จากนั้นกดปุ่มบันทึกนะครับ เราจะรู้ว่าเราบันทึกเสร็จหรือยังให้เรามาดูด้านบนนะครับ ก็จะมีชื่องานของเราแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีการแก้ไขชิ้นงานนะครับ สมมติผมย้ายมาตรงนี้แล้วชิ้นงานมีการแก้ไข เราต้องการบันทึกอีกครั้งหนึ่งเราไม่ต้องไปไฟล์แล้วก็ไป save as อะไรเหมือนเดิมนะครับ ให้เราสังเกต ไอคอนแผ่น disk นะครับ เอาเราไม่เมาส์ไปวางก็จะเป็นบันทึกเนาะให้เรากด1ครั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นการบันทึกแล้ว ถ้าไม่แน่ใจก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับงานที่ 2 การใส่รูปร่างรูปทรงหรือไอคอนนะครับ ก็จะ มีประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอจบในส่วนของเนื้อหาของงานที่ 2 ไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ